โอ้ โอ้ เละตุ้มเป๊ะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
มาฮะ
โอ้
มาด้วยมาดิ
บ้านนี่จอดเลยนี่จอดเลย
แล้วก็เสียเนี่ย
ฮะ
เรียกสองคน โอ้เสียแล้ว
ได้ไหม
เสียเสีย
มารับเราน้อยครับ นู่นเราโน่นตรอนู่น นู่นรถชูนู่น
อืม โอ้ยเสียเนี่ย
โอ้นู่นโมหอยนู่น
อ่า
นู่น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 
นี่เลย น่า
เรา โอ้
น่าซอฟลึง
ยเรา
น่าซอฟลึง
เฮ้ยพ่อ นี่สอบเลยเหรอเนี่ย
อะไร
จุดรถกี่ มารับเราครับ
อ๋อ
อ้าวแซมโอ้ยนี่ โอ้มาทำงานวันเดียวเองฝน กระหน่ำเลย เปิดประตูบอกมันนี่เอาเสื้อผ้ามา มารับเราไปนอนบ้านครับ
เอา เอาเสื้อผ้ามาไปนอนบ้าน เออ
เอ้ย อ่ะ <laughs> เพิ่มสามัดเฮ้ยหนูนะ
เออ
เย้เย้ สาวกระมงขเม
ไม่กองไม่เลย
เออ
โอ้สาวคอมเมนต์
อ้าวอ้าวอ้าวเราระวังนะเองอ่ะ
อ๋อ
เราเราระวังสาวกระเมนเดินตามหลังนั่นน่ะ <laughs> โอ้ ตายเลยครับ งานนี้จานชูมาวันเดียวเอง ฝนตกเลยครับหนักเลย ยังทำงานอยู่ครับจานชูครับนู่นครับ โอ้เขาให้ทำโอดิ ไม่ได้ไฟหัวเก๋ง มันได้เปิดไฟหัวเก๋งไหมวะน่ะ
โอ้โหไม่ได้เปิดมอง
ไม่ได้เปิดหรอมั้ง
โอ้โหไม่เปิดก็จะมองเห็น
ฮะ
ไม่เปิดมองไม่เห็นหรอ
เออไม่ได้เปิดหรอก เปิดแต่ไฟบูมมั้งนั่นน่ะ
ไม่เปิดมองไม่เห็น
ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูสวิงมันนี่ก่อน เปิดไหม โอ้เรียกจานชูมานี่ให้ลุยกลางคืนเลยครับ สุดจัด หมุนมานี่นี่หมุนมานี่นี่ สีเบิ้งนี่ ไม่น่าจะได้เปิดนะ เปิดไหมแซม โอ้เอกลักษณ์โกเบมันดีอย่างนี้แหละ มีไฟท้ายครับ ได้เปิดไหมวะ โอ้ เปิดอยู่ เปิดอยู่ โอ้ สว่างโล่เลยทีนี้
โอ้ไม่เปิดขับไม่ได้แล้วไฟไม่มีไฟ
เอาอาจารย์ชูมาลุย มาลุยงานคักๆเลยนะนี่ ดูอะ ทางในสายงานเนี่ยทำงานอยู่คันเดียวอะ ทำโอคันเดียว เราไปไหน ฮะ <laughs> เราไปไหนวะนั่นล่ะ มันเดินไปไหนวะนั่นล่ะได้นะ เอากุญแจรถบ่
เอาของเอาเจรถมา
ทางสายงาน โอ้ ลุยอยู่คันเดียวเลยครับ คันเหลืองน่าจะไม่ไหวแล้ว ทำงานทั้งวัน หรือว่าไฟไม่สว่าง โอ้ย โชคดีมากเลยที่ผมใส่ไฟหัวเก๋งมาเนี่ย ไม่งั้นเรียบร้อยเลย ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเขาถึงเน้นเอาแต่คนขับเดิมมาครับ นี่ เห็นไหม เขาเอามาเคี่ยนงานชัดๆเลยนะ <laughs> เต็ม
อืม
ดี ลุยกลางคืนเลยอะดูอะ โอ้โห แสดงว่ารถเล็กทำไม่ทัน
ไม่ทันหรอก
เขาเทพื้นอะ
นั่นแหละ
อ่า รถเล็กน่าจะโกยดินไม่ทัน
เรลลิ่งไม่ทันหรอก
อืม เพราะว่าดินมันต้องเอาดินออกเยอะไง มันต้องทอยดินออกมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆครับ อ๋อ พาเหลาไปนอนบ้านครับ เพราะว่า อยู่นี่ไม่มีที่นอนครับ จันชูก็นอนในรถครับ นิ้งหนองก็นอนในรถ <coughs> จัดไป ลุยไป จานชูได้พัก ได้พักอยู่บ้านหลายวันแล้ว ไม่ใช่จะเป็นเดือนบ่
เป็นเดือนเหรอ
นอ
แต่ นู่นหรอ ยังไง
อันนี้ก็ทำโอก็ชั่วโมงละร้อยครับ รายวันก็จานชูก็วันละเจ็ดร้อย วันละเจ็ดร้อย วันละแปดร้อยแหละ ผมให้ค่าข้าววันละร้อยวันละร้อยครับ เจ็ดร้อยนี่คือเหลือเหลือเลย ค่าข้าววันละร้อยครับ แล้วก็ชั่วโมงละร้อยอีก ถ้าจานชูได้สามชั่วโมง เท่ากับวันนี้จานชูได้วันละพันนะ วันนี้ได้หนึ่งพันบาทเลยนะครับ ได้สามชั่วโมง เท่าที่ดูแล้วน่าจะได้ประมาณ เขาน่าจะให้วันละสองชั่วโมงครับวันละสองชั่วโมงก็น่าจะไปเยอะอยู่สำหรับการ ทอยดินครับ วันละสองชั่วโมงก็เจ็ดร้อยบวกสองก็เป็นเก้าร้อยครับวันละเก้าร้อยโอเค โอ้ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ วันละเก้าร้อย หนุนเรามาแล้ว ลำบากนะครับฝนตก เราเอาอะไร เจรถ ไอ้น้องอยู่ไหนอะ ไอ้น้อง <laughs> เออฝนตกก็ลำบากหน่อย
เล่ามันแกเอ้ย มันแกเอ้ย หัวเน่าหัวหัวแต่เยอะเลย
<laughs>
โอ้ย
เรายังไม่ได้เก้
โอ้จะยิ้มมาเลยมันยิ้มน่ะใจเลยโอ้ ตีเราน้อยจะได้
เออ
ถอนนะจะยิ้มแล้วจะเดินยิ้ม
เนาะ โอ้จะมีที่ไหนถอนเนาะอยู่ในนี่นะดูฝนก็ตกอีก
เออ ไม่ได้ถอนเลย หนาวเลยปากสั่นเลย
เออ เออเดี๋ยวมารับไปเดี๋ยวจะหาแนวถอนให้นี่ โอ
ปากสั่นแล้วก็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 โอ้
้ยเฮ็ดบาป เฮ็ดบาปคนเขาถอนเคยถอนกันเนาะ นี่ก็เมียโทรตามงิ่งงิ่งงิ่งแล้วเนี่ยนี่น่ะ
นี่ ผมโทรตามครั้งเดียวเองโทรเพิ่งโทร้
นี่ ฮะ บอกแล วอยู่คนเดียวมันดีแล้ว
ไม่เขาโทรว่าก็ กินข้าวก่อนเลยเด้อ
บอโอ้ ทำไมไม่บอกอ่ะ ทำไมไม่บอกอ่ะถ้ากินก่อนผิดกันเลยนะ
นี่
<laughs> กินก่อนผิดกันเลยนะเออ โอ้โหนี่เราเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปดูนะ ต้องฝีมือหน่อยนะครับเนี่ย ดูเฉะเละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม